กาลครั้งหนึ่ง ในป่าที่ไกลแสนไกล มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ กระต่ายน้อยชอบเล่นในทุ่งกว้าง ทุกๆเช้ามันจะวิ่งวิ่งวิ่งออกจากป่ามาที่กลางทุ่ง
วันนี้อากาศดีดี
จะมีใครมานอนใต้ต้นตาลบ้างนะ
อุ๊ย นั่นไง มาโน่นแล้ว
การครั้งนั้นนานมาออกมาจากป่าที่กลางทุ่งใหญ่มีกระต่าย
ร่าเริงใจ
มีกระต่าย
ร่าเริงใจ
มีกระต่าย
ร่าเริงใจ
ชอบเล่นวิ่งไปวิ่งมา การครั้งนั้นนานมาออกมาจากป่าที่กลางทุ่งใหญ่มีกระต่าย
ร่าเริงใจ
มีกระต่าย
ร่าเริงใจ
มีกระต่าย
ร่าเริงใจ
ชอบเล่นวิ่งไปวิ่งมา
สวัสดี ฉันกระต่ายน้อยเองจ้า
เช้าวันนี้กระต่ายน้อยมาวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่ง พอเหนื่อยก็เอนตัวนอนพักใต้ต้นตาล แล้วคิดเล่นๆว่า
เอ๊ะ ถ้าแผ่นดินแยก เราจะวิ่งหนีทันไหมนะ
ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดัง
นี่ต้องเป็นแผ่นดินแยกแน่ๆเลย แย่แล้วแย่แล้ว ทำยังไงดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆในป่า แย่แล้วแย่แล้วหนีเร็วพวกเรา
ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายดินทลายดินทลายฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเราไม่มีที่อยู่ ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายดินทลายดินทลายฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเราไม่มีที่อยู่
เกิดอะไรขึ้นกระต่ายน้อย
เจ้ากวางเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องก็มีอยู่ว่า
ฮะแย่แล้วแย่แล้วเจ้าลิงเจ้าลิง
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเกิดอะไรขึ้นนะเจ้ากวาง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเรื่องก็มีอยู่ว่า
โห แผ่นดินแยกแย่แล้วแย่แล้ว
พวกเราต้องรีบไปบอกเพื่อนๆในป่า
ใช่ใช่
งั้นรีบไปกันเถอะ
ฉันกับกวางจะรีบไปบอกเพื่อนๆก่อนนะกระต่ายน้อย
จ้า
กระต่ายน้อย กวาง และลิง ได้ยินว่าแผ่นดินแยก ก็พากันหวาดกลัว รีบวิ่งไปแจ้งข่าวกับเพื่อนๆในป่าทันที
เพื่อนๆจ๋าเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ ไหนไหนมีใครอยากรู้บ้างจ๊ะยกมือขึ้นสูงๆเลย
งั้นพวกเธอรออยู่ตรงนี้แล้วตั้งใจฟังดีๆนะจ๊ะ
งั้นไปกันเถอะกวาง
ไปเลยไปเลย
กระต่ายน้อยบอกเรื่องที่เธอรู้มากับเพื่อนๆเลยสิ
ได้จ้าเพื่อนๆจ๋าฟังนะเรื่องก็มีอยู่ว่า
ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายดินทลายดินทลายฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเราไม่มีที่อยู่ ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายดินทลายดินทลายฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเราไม่มีที่อยู่
แผ่นดินแยก
แผ่นดินแยก
หนีเร็วพวกเรา แล้วเราจะทำยังไงกันดี
หรือว่าเราจะรีบหนีไปไกลๆเลยอะเจี๊ยบ
ขอกระต่ายน้อยคิดก่อนนะ อ๋อ คิดออกแล้ว พวกเราก็ไปบอกท่านสิงโตสิท่านสิงโตต้องช่วยได้แน่ๆเลย
จริงด้วย ท่านสิงโต
เกิดอะไรขึ้นไหนบอกเราสิ
กวางก็ไม่รู้วิ่งตามลิงมาลิงน่าจะรู้
ลิงก็ไม่รู้วิ่งตามกระต่ายมากระต่ายน่าจะรู้
ใช่จ้ะฉันรู้ คือว่าแผ่นดินแยกใต้ต้นตาลที่กลางทุ่งกระต่ายน้อยได้ยินเสียงดังแบบนี้ ดังสนั่นหวั่นไหวเลยจากนั้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือนเหมือนจะแยกออกจากกัน
ไหนตรงไหนนะที่ว่าแผ่นดินแยกนะ
แผ่นดินแยกต
รงโน้น
หรือตรงนั้น
เอ๊ะหรือตรงนี้
อ๋อ นี่ไง
จริงๆแล้วแผ่นดินไม่ได้แยกหรอก แค่ลูกตาหล่นลงมาก็เท่านั้นเอง
ลูกตาหล่น ก็แค่ลูกตาหล่น
เรื่องแค่นี้เองอะ
ต่อจากนี้ไปถ้าเจ้าจะทำอะไรก็ต้องมีสตินะเจ้ากระต่ายน้อย
จ้า
โธ่เอ้ยเจ้ากระต่ายตื่นตูม
การครั้งนั้นนานมาออกมาจากป่าที่กลางทุ่งใหญ่มีกระต่าย
ตุ้มตกใจ
มีกระต่าย
ตุ้มตกใจ
มีกระต่าย
ตุ้มตกใจ
ตกใจวิ่งไปวิ่งมาการครั้งนั้นนานมาออกมาจากป่าที่กลางทุ่งใหญ่ มีกระต่าย
ตุ้มตกใจ
มีกระต่าย
ตุ้มตกใจ
มีกระต่าย
ตุ้มตกใจ
ตกใจวิ่งไปวิ่งมา
<laughs> กระต่ายน้อยขอตัวไปกินแครอทก่อนนะจ๊ะ <laughs> ไปละฟิว
อ้าว ขอกวางไปด้วยสิ ไปละ ฟิว
อ้าว ลิงไปด้วยสิ ไปกันเถอะท่านสิงโต
ตกลง ฟิว
แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้ากระต่ายก็ไม่ตื่นตูมอีกต่อไป
การครั้งนั้นนานมาออกมาจากป่าที่กลางทุ่งใหญ่มีกระต่าย
ร่าเริงจ้า
แต้มฝันปันสนุก
สวัสดีค่ะ พี่หยกตั้งฝันค่ะ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟจ้าฝันครับ
วันนี้เราก็มีนิทานนะคะ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เป็นนิทานเกี่ยวกับนิ้วมือของเรา แต่ เด็กๆคะมือของเรานี่มีกี่นิ้วกันนะ มาช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ เอ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ มีทั้งหมด 10 นิ้วนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนไปฟังนิทานนะคะ เดี๋ยวเรามาบริหารนิ้วมือของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆชูมือขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้สูงๆแบบนี้ 10 นิ้วเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ลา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  ฝันปันสนุกตอน นิทานเรื่องของขวัญสุดพิเศษของพี่นิ้วโป้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง ในบ้านหลังนี้มีพี่น้องทั้งหมดอยู่5 คน คนแรกชื่อว่า พี่นิ้วโป้ง นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี คนที่สองชื่อว่า พี่นิ้วชี้ นิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี คนที่สามชื่อว่าพี่นิ้วกลาง
นิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนละ สวัสดี
คนที่สี่ชื่อว่าพี่นิ้วนาง
นิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนละ สวัสดี
และคนสุดท้ายคนที่ห้าชื่อว่าน้องนิ้วก้อย
นิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนละ สวัสดี
วันพรุ่งนี้จะถึงวันเกิดของพี่นิ้วโป้ง น้องๆทั้งสี่จึงปรึกษากันว่าจะเตรียมของขวัญสุดประทับใจให้กับพี่นิ้วโป้ง แต่ทั้งสี่ก็คิดไม่ออกว่าจะหาของขวัญอะไรดีนะที่จะทำให้พี่นิ้วโป้งเห็นแล้วประทับใจ ทั้งสี่คนจึงแยกย้ายกันออกไปหาของขวัญสุดพิเศษให้กับพี่นิ้วโป้ง คนแรกพี่นิ้วชี้ พี่นิ้วชี้ออกเดินทางไปที่สวนหลังบ้าน เดินไปคิดไป เดินไปคิดไป แล้วเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จิ๊บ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  จิ๊บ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  เอ๊ เสียงร้องจิ๊บจิ๊บเป็นเสียงของอะไรนะ เสียงนี้ก็คือ เสียงของเจ้านกนั่นเอง มีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ พี่นิ้วชี้เห็นเจ้านกมีเสียงที่ไพเราะ จึงขอร้องให้เจ้านกช่วยบินไปร้องเพลงเป็นของขวัญวันเกิดให้กับพี่นิ้วโป้ง เจ้านกใจดีตอบตกลง พี่นิ้วชี้จึงขอบคุณเจ้านกตัวน้อยด้วยความดีใจ คราวนี้เขามีของขวัญสุดประทับใจให้กับพี่นิ้วโป้งแล้วล่ะ คนที่สองพี่นิ้วกลาง พี่นิ้วกลางพายเรือไปกลางทะเล พายไปคิดไปพายไปคิดไป แล้วเขาก็เห็นอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นค่อยๆขยับแหวกว่ายอยู่ในน้ำ มีหางมีครีบด้วยนะ สิ่งนั้นก็คือ เจ้าปลานั่นเอง มีปลาตัวหนึ่งว่ายน้ำมาใกล้ๆกับเรือของพี่นิ้วกลาง พี่นิ้วกลางปรึกษาเจ้าปลาว่าจะหาของขวัญสุดพิเศษให้กับพี่นิ้วโป้งจากที่ไหนดี เจ้าปลาบอกว่าใต้ทะเลมีของขวัญสุดพิเศษบางอย่างที่อยากจะให้พี่นิ้วกลางลองตามมาดู พี่นิ้วกลางกระโดดลงจากเรือ ดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึก ตามเจ้าปลาไป แล้วก็พบกับ หอยมุก ที่มีไข่มุก เม็ดกลมๆอยู่ในนั้น แวววาวสวยงาม พี่นิ้วกลางจึงขอไข่มุกจากหอยมุก เพื่อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับพี่นิ้วโป้ง หอยมุกใจดีตอบตกลง พี่นิ้วกลางขอบคุณหอยมุกและเจ้าปลาด้วยความดีใจ คราวนี้เขามีของขวัญสุดพิเศษสุดประทับใจให้กับพี่นิ้วโป้งแล้วล่ะ คนที่สามพี่นิ้วนาง พี่นิ้วนางเดินไปที่ร้านหนังสือ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ จนถึงร้านหนังสือ แต่เอ๊ะประตูปิดอยู่นี่นา ลองเคาะประตูดูนะว่ามีใครอยู่ไหม เด็กๆ คะ เรามาช่วยกันเคาะประตู3ครั้งนะคะ ทำมือแบบนี้ แล้วก็ เคาะ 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 อีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 เคาะ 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 ประตูร้านหนังสือค่อยๆเปิดออก เจ้าของร้านหนังสือกำลังจัดหนังสืออยู่น่ะ เลยไม่ได้เปิดประตู พี่นิ้วนางบอกกับเจ้าของร้านว่ากำลังตามหาของขวัญสุดพิเศษให้กับพี่นิ้วโป้ง เจ้าของร้านบอกว่าบังเอิญจังเลย ฉันมีหนังสือนิทานแสนสนุกอยู่หนึ่งเล่ม นี่เลยเล่มนี้นะ ฉันไม่ได้ขายแล้ว กำลังจะเอาไปเก็บพอดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะให้หนังสือเล่มนี้เพื่อเป็นของขวัญก็แล้วกัน พี่นิ้วนางกล่าวขอบคุณเจ้าของร้านด้วยความดีใจ คราวนี้เขามีหนังสือที่เป็นของขวัญสุดประทับใจให้กับพี่นิ้วโป้งแล้วล่ะ คนสุดท้าย น้องนิ้วก้อย น้องนิ้วก้อยเดินเข้าไปสำรวจว่าในครัวมีอะไรพอที่จะมาทำของขวัญวันเกิดได้บ้างไหมนะ น้องนิ้วก้อยเจอกับไข่ แป้ง น้ำตาล เนย และนม น้องนิ้วก้อยก็เลยตวงส่วนผสม จากนั้นก็เททุกอย่างลงไปในหม้อ แล้วก็คน คน คน เอ๊ะยังไม่เข้ากันดี ต้องคนอีก เด็กๆ คะ เรามาคนพร้อมๆกันนะ เอ้า คน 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 อีกรอบนึง คน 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 เอาละค่ะ น้องนิ้วก้อยคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็เลยนำเข้าเตาอบไป จากนั้นก็นั่งรอ ปิ้ง ขนมเค้กสุกแล้วจ้า ขนมเค้กก้อนนี้มีกลิ่นหอม น่ากินมากๆเลย มันจะต้องเป็นเค้กที่อร่อยที่สุดเลยล่ะ น้องนิ้วก้อยดีใจ คราวนี้เขามีของขวัญสุดประทับใจให้กับพี่นิ้วโป้งแล้วล่ะ และเมื่อถึงเช้าวันใหม่ ขณะที่พี่นิ้วโป้งตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย น้องๆทั้งสี่ก็วิ่งเข้ามาในห้อง พร้อมกับพูดว่า สุขสันต์วันเกิดจ้า พี่นิ้วโป้ง และมอบของขวัญที่ตนเองเตรียมไว้ให้กับพี่นิ้วโป้ง เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าใครเตรียมอะไรเป็นของขวัญบ้างนะ คนพี่นิ้วชี้ เตรียม บทเพลงอันไพเราะจากเจ้านกมาฝาก ส่วนพี่นิ้วกลาง เตรียมอะไรเอ่ย เตรียมไข่มุกแสนสวยที่ได้มาจากหอยมุก ส่วนพี่นิ้วนาง เตรียมอะไรนะ เตรียม หนังสือนิทานแสนสนุกจากเจ้าของร้านหนังสือนั่นเอง และน้องนิ้วก้อยก็เตรียม เค้กแสนอร่อยที่น้องนิ้วก้อยทำเองด้วยนะ พี่นิ้วโป้งได้รับของขวัญก็รู้สึกดีใจมาก ชอบทุกชิ้นเลย พี่นิ้วโป้งขอบคุณน้องๆสำหรับของขวัญสุดพิเศษ วันนี้ช่างเป็นวันที่แสนดี พี่นิ้วโป้งมีความสุข และน้องๆก็มีความสุข และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่น้องทั้งห้าก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป
นิทานเรื่องหูยาวกับขาวปุย เรื่องและภาพโดยพี่ตีตี้ เล่าโดยพี่เพิงกี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เรื่องวุ่นๆกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมีเงาลึกลับสองเงาปรากฏขึ้น และหายไปพร้อมกับพระจันทร์ เหลือเพียงดวงดาวและละอองของพระจันทร์บนท้องฟ้า เทพแห่งดวงดาวจึงมอบหมายให้นางฟ้าน้อยออกตามหาพระจันทร์ที่หายไป นางฟ้าน้อยรวบรวมละอองของพระจันทร์ที่เหลืออยู่เพื่อตามหาพระจันทร์ แต่นางฟ้าน้อยท่องคาถาผิด เพราะจำคาถาสำหรับเดินทางไม่ได้ ทำให้นางฟ้าน้อยล่องลอยไปจนไปโผล่ในป่าลึกแห่งหนึ่ง นางฟ้าน้อยพยายามจะขยับปีกบิน แต่ก็ขยับไม่ได้ จะขยับแขนหรือขาก็ขยับไม่ได้ เมื่อมองไปรอบๆ นางฟ้าน้อยก็รู้ว่าตนเองติดอยู่บนใยแมงมุมยักษ์นั่นเอง ทันใดนั้นเจ้าแมงมุมยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้น มันเห็นนางฟ้าน้อยก็คิดว่าเป็นอาหาร จึงรีบตรงเข้ามา นางฟ้าน้อยรีบร้องบอกเจ้าแมงมุมยักษ์ว่าตนเองคือนางฟ้า และกำลังออกตามหาพระจันทร์ที่หายไป เจ้าแมงมุมยักษ์ได้ยินดังนั้นก็ตกใจ รีบปล่อยนางฟ้าน้อย และบอกว่าตัวเองชอบมองแสงของพระจันทร์ยามค่ำคืน จึงขอตามนางฟ้าน้อยไปตามหาพระจันทร์ด้วยกัน นางฟ้าน้อยดีใจมาก รีบท่องคาถาอีกครั้ง แต่ นางฟ้าน้อยก็ท่องคาถาผิดอีกแล้ว นางฟ้าน้อยและเจ้าแมงมุมยักษ์ไปโผล่ในถ้ำแห่งหนึ่งค่ะ และทันใดนั้นเองก็มีเปลวไฟพุ่งออกมา ทั้งสองหลบได้อย่างหวุดหวิด เมื่อหันไปก็เจอกับเจ้า มังกรไฟนั่นเอง เจ้ามังกรไฟมีท่าทางหงุดหงิด แล้วก็ชอบพ่นไฟตลอดเวลา จะเดินก็หงุดหงิด จะนั่งก็หงุดหงิด นางฟ้าน้อยก็เลยเข้าไปคุยว่าเจ้ามังกรหงุดหงิดเรื่องอะไรกันนะ เจ้ามังกรบอกว่าตัวเองหิวก็เลยหงุดหงิด โธ่เรื่องแค่นี้เอง นางฟ้าน้อยจึงเสกอาหารให้เจ้ามังกรกิน เจ้ามังกรขอบคุณนางฟ้า และเมื่อรู้ว่านางฟ้าน้อยกำลังตามหาพระจันทร์ที่หายไป ก็ขอตามไปด้วย นางฟ้าน้อยท่องคาถาเดินทางอีกครั้ง คราวนี้นางฟ้าน้อยท่องคาถาได้ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ และทั้งหมดก็ออกเดินทางไปตามหาพระจันทร์ ทั้งหมดเดินทางมาถึงต้นไม้แห่งหนึ่ง เมื่อมองไปบนยอดไม้ก็เห็นพระจันทร์ที่หายไปส่องแสงสว่างอยู่บนนั้น และเมื่อลองมองมาที่โพรงใต้ต้นไม้ ก็ได้พบกับผู้ที่ขโมยพระจันทร์ นั่นก็คือ หูยาวกับขาวปุยนั่นเอง นางฟ้าน้อยบอกให้ทั้งสองนำพระจันทร์ไปคืน แต่หูยาวกับขาวปุยไม่ยอม ทั้งสองบอกว่าชอบพระจันทร์มาก อยากจะเก็บไว้เอง นางฟ้าน้อยจึงบอกว่าถ้าไม่มีพระจันทร์ ดวงดาวบนท้องฟ้าก็คงจะเหงา และไม่ส่องแสงระยิบระยับ ส่วนท้องฟ้าก็คงจะมืดมิดไปตลอดกาล และเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นแสงของพระจันทร์ที่สวยงามอีกต่อไป เจ้าแมงมุมยักษ์กับเจ้ามังกรก็ช่วยกันขอร้องให้หูยาวกับขาวปุยคืนพระจันทร์ให้นางฟ้าน้อย หูยาวกับขาวปุยคิดคิดคิด แล้วก็กลัวว่าเพื่อนๆจะไม่มีความสุข จึงยอมคืนพระจันทร์ให้ แต่ก็ร้องไห้ไม่หยุด นางฟ้าน้อยสงสารหูยาวกับขาวปุย จึงบอกทั้งสองไปว่าจะให้อยู่กับพระจันทร์ก็ได้ แต่ต้องสัญญาว่าจะดูแลพระจันทร์อย่างดี ไม่ให้ใครขโมยพระจันทร์ไปอีก หูยาวกับขาวปุยรับปาก นางฟ้าน้อยจึงเสกคาถาส่งพระจันทร์กลับสู่ท้องฟ้า พร้อมหูยาวกับขาวปุย แล้วนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เราก็จะเห็นเงาของหูยาวกับขาวปุย ที่ได้อยู่กับพระจันทร์อย่างมีความสุข ตลอด ไป
เฮ้